แม้บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชนเพิ่งจะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ได้ไม่นาน แต่ก็เป็นบริษัทที่มีผลการดำเนินงานที่เติบโตสม่ำเสมอ จึงเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพของความเป็นหนึ่งในผู้นำการผลิต และจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพาราและพาร์ติเคิลบอร์ดของไทยครับ
ก็สำหรับเราเองแล้วเนี่ยจริงๆเรามีโรงเลื่อยโรงอบเป็นของเราเองด้วย
อืม
คือโรงเลื่อย โรงเลื่อยไม้อบไม้ยางพาราฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราเอาไม้ที่เราเลื่อยเราอบเนี่ยมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับก็คือมาเพิ่มมูลค่าในตัวอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับปกติถ้าเราอบไม้ยางพาราก็ก็คือการอบไม้
อืม
ขายวัตถุดิบแต่เราเอาวัตถุดิบตัวเนี้ยมาแปลงทำให้มี value added มากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราก็เอาไม้ยางพารามาแปลงเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่นอนนะครับ
อืม อันนี้คือเรามีดีไซเนอร์ของเราเองเลยเหรอครับ
เรามีดีไซเนอร์เป็นของเราเองเพราะว่าการออกแบบของไม้ยางพาราเนี่ยเราต้องมีการออกแบบและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าเฟอร์นิเจอร์มันก็เป็นสินค้าเป็นแฟชั่นชนิดหนึ่ง
อ๋อ อืม ครับ
จะไม่เราจะไม่ใช้เฟอร์นิเจอร์กันตั้งแต่รุ่นเราส่งต่อรุ่นลูกรุ่นลูกส่งต่อรุ่นหลานอะไรอย่างนี้คงไม่ใช่
ต้องมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะซื้อใหม่
เดี๋ยวนี้มัน การไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไป
อ๋อครับ
ฉะนั้นเนี่ยการออกแบบการออกแบบสินค้าให้มีความเหมาะสมกับที่อยู่อาศัยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อก่อนอาจจะต้องออกแบบสินค้าให้ชิ้นใหญ่มากๆเหมาะสำหรับบ้านใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องออกแบบให้เหมาะกับคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์หรือว่า
อืม อืม อ๋อ
ทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศอะไรอย่างนี้
อืม ครับ แล้วอย่างนี้คุณอารักษ์มีวิธีการเรียนรู้วิธีการที่จะคอยสังเกตพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ของเราเองของ อี ซี เอฟ เองก็จะสังเกตได้ว่าเราเองเนี่ยเราก็ต้องมีการคือคือการทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็คงจะถ้าถ้าถามไปถามว่าเหมือนการทำอาหารไหมลองนึกถึงการทำอาหารดู
ครับ
ก็คงเหมือนกัน
อืม
การทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องเลือก หาอาหารหา องค์ประกอบของอาหาร
อืม
วัตถุดิบต่างๆที่มาใช้ในการปรับปรุงปรุงอาหารเนี่ย
ครับ
หาของใหม่ๆหาของสดๆก็เช่นเดียวกัน
อืม
เฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนกันเราอาจจะมองว่าไม้คือวัตถุดิบหลักคือไม้ยางพาราหรืออาจจะมีไม้อย่างอื่นไม้
อืม
ash ไม้โอ๊กไม้ beech อะไรต่างๆก็แล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่เป็นสำคัญ
ครับ
แล้วเราก็หา ingredient ส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆเข้ามาเติมไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็น
อืม
พี วี ซี
อืม
เป็นหนังเป็นหนัง bias หรือว่าเป็น accessory ต่างๆพวกนี้ก็เอาเข้ามาเติมเต็มให้เฟอร์นิเจอร์มันดูดีขึ้นขึ้นอยู่กับว่ายุคนี้มันไปยุคไหนหรือว่าเราวางธีมเฟอร์นิเจอร์เราจะไปอย่างไร
อืม อ๋อ
นะครับคือเราอาจจะแตกต่างจากคนอื่นบริษัทอื่นก็อาจจะทำในประเทศก่อนแล้วค่อยส่งออกแต่ของเราเนี่ยทำส่งออกก่อนแล้วค่อยมาจำหน่ายในประเทศ
อ๋อ
ถามว่าเหตุและผลคืออะไร
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเราเองเนี่ยยังไม่ นิยมที่จะใช้เฟอร์นิเจอร์สไตล์อย่างที่เราขายอยู่
อืม
ฉะนั้นคนไทยเรายังผู้บริโภคไทยยังคิดว่ามันไกลเกินเกินตัวไปยังไม่จำเป็นต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ประเภทอย่างนี้มาใช้เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ในประเทศเนี่ย
ครับ
ยังไม่เติบโตมาก คนเพิ่งจะมาเติบโตอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์จริงๆเนี่ยผมว่าสิบกว่าปีหลังนี่เอง
ครับแล้วการที่ความต้องการมันเริ่มที่จะมาบูมในช่วงสิบปีหลังเนี่ยมันอะไรคือจุดเปลี่ยนครับคุณอารักษ์ครับ
ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยเอ่อจริงๆเฟอร์นิเจอร์ในต่างประเทศเนี่ยในญี่ปุ่นก็ดีในยุโรปก็ดีหรือในอเมริกาเนี่ยมันมีมานานมากแล้วเพราะสังคมเขาเป็นอย่างนั้น
ครับ อ๋อ
สำหรับในประเทศไทยเราเองเนี่ยที่สังเกตว่าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยจะหาซื้อเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งนี่ยากนะ
อืมครับแต่ตอนนี้ร้านเต็มไปหมดเลย
นอกจาก ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเราบอกโอ้โหจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ชุดห้องนอนชุดหนึ่งเนี่ยหนึ่งที่เราซื้อได้คือขอโทษนะร้านตามข้างร้านตามข้างถนน
ครับ อืม
ที่จอดรถก็หายาก
ครับ
แอร์ก็ไม่ได้ติดทางเลือกก็น้อย
อืม อืม
นะครับในอดีตนะก็ขยับตัวขึ้นมานิดนึงก็มีในห้างเพิ่มขึ้นแต่ในห้างก็อีกแหละก็มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
ครับ อืม
มีร้านหนึ่งก็มีประมาณสักนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แต่วันนี้นี่ต่างละ
อืม
หนึ่งเนี่ยทางเลือกเยอะขึ้นสำหรับผู้บริโภคอย่างทั่วๆไปอยากจะไปที่ไหนก็มีแต่ร้านเฟอร์นิเจอร์
อืม ครับ
เยอะมากขึ้นสองเนี่ยรูปแบบดีไซน์ก็เหมาะที่เราจะเลือกได้ชอบแบบไหนเลือกได้ตามสบายชอบสีไหนชอบสไตล์ไหนเลือกได้ตามความเหมาะสม
อืม
อันที่สามที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราคาเมื่อก่อนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยต้องยอมรับนะแพง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าชุดหนึ่งเป็นแสนๆวันนี้นี่ชุดจากจากแสนนี่เหลือหลักหมื่นแล้ว
อืม
คนสามารถซื้อได้เอาไปใช้ได้
ครับ
นี่คือจุดเปลี่ยนแล้วก็ผมมองว่ามันก็จะเปลี่ยนให้ให้ให้มากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
ผู้บริโภคจะได้เปรียบมากขึ้น
ครับแล้วตลาดมันจะขยายได้อีกไกลสักแค่ไหนอะครับ
คือคือต้องมองอย่างนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรหกสิบกว่าล้านคนใช่ไหมครับผมว่าวันนี้เนี่ยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยคือคนไทยแต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราเนี่ยยังมีชาวต่างชาติอีก
ครับ อืม อืม
เยอะนะครับแล้วก็มีคนที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยอีกเยอะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าในเมืองไทยเองผู้บริโภคในเมืองไทยเองเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ว่าถ้าเราบอกว่าคนไทยกลุ่มแรกก่อนที่ซื้อบ้านไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องเริ่มรีโนเวทบ้านเปลี่ยนแปลงเฟอร์นิเจอร์โยนของเก่าทิ้งเอาของใหม่เข้าไปนะครับอันนี้ก็ต้องซื้อของใหม่เข้าไปตลาดก็จะเติบโตขึ้นระดับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
ส่วนที่สองอุตสาหกรรมเอ่อ real estate ที่มันเติบโตขึ้นไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านใหม่คอนโดมิเนียมใหม่อะไรใหม่ๆพวกนี้มันก็จะเติบโตขึ้นมันก็จะทำให้ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเติมพวกนี้อีก
อืม อืม
กลุ่มที่สาม hotel ต่างๆที่เปิดรองรับการท่องเที่ยวเปิดรองรับการขยายของ เอ อี ซี ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
Office Building ที่เติบโตขึ้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์มันจะเติบโตขึ้นเพราะว่าไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในเฉพาะกรุงเทพถ้าคุณไปอุดรหรือคุณไปขอนแก่นไปเมืองใหญ่ๆ
อืม ครับ โอ้โฮเมืองใหญ่ๆครับ
จะเห็นว่ามีอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดดีๆขึ้นเยอะมาก
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบทำให้การซื้อเฟอร์นิเจอร์มันมีมากขึ้นถ้ามองในภาคเอกชนก่อนหนึ่งเนี่ยผมว่าผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัว
ครับ อืม
ปรับตัวในการที่ที่จะเรียนรู้กับการหาวัตถุดิบใหม่ๆ
ครับ
เข้ามาเพื่อสร้าง value added เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าอันที่สองเนี่ยเราก็ต้องอย่า อย่าลืมในเรื่องของดีไซน์
อืม
การดีไซน์มันต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฟอร์นิเจอร์ผมให้นิยามว่ามันเป็นสินค้าแฟชั่นแล้ว มันไม่ใช่เป็นสินค้าที่ตายตัว ฉะนั้นต้องอย่าลืมสองอย่างนี้ ถ้าจะทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ
อืม
และสำคัญที่สุดข้อที่สาม ถ้าเราจะเป็นผู้ผลิต เราก็ต้องมีความ ยึดมั่นกับการจัดการเรื่องต้นทุนให้ได้
อ๋อ
เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ
ถ้าคุณรู้จักจัดการเรื่องต้นทุนได้ คุณก็แข่งขันได้ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
อืม
ส่วนในภาครัฐบาลเองเนี่ยผมมองว่า ต้องยอมรับว่าเราเองมีจุดอ่อน ค่อนข้างเยอะ
อืม
ในเรื่องของการแข่งขันกับชาวต่างเพื่อนบ้านของเรา
ครับ อืม
เพราะว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรครับ หนึ่งเนี่ยค่าเงินเราก็ผันผวนมาก สองเนี่ย ในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของค่าขนส่งทางเรือ เราก็แพงกว่าเพื่อนบ้านเราพอสมควรอยู่แล้ว
อืม
ในส่วนที่สามเนี่ย เอ่อ ก็คือเรื่องของการศึกษา
อืม
คือต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราไม่ได้มีการผลิตบุคลากรเข้ามาเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าภาครัฐจะบอกว่า จะให้อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์มันเติบโตหรือให้มันแข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องมีการ ให้การศึกษาตั้งแต่เบื้องต้นเลยจะเป็นอาชีวะก็ได้
อืม ครับ
หรือจะเป็นอุดมศึกษาก็ได้ หรือจะเป็นระดับไหนก็ได้
ครับ
แต่ขอให้มันชัดเจนว่าอันเนี้ยมันควรจะมีการเรียนการสอนที่ผลิตบุคลากรมารองรับ
ครับ อืม
อุตสาหกรรมตัวนี้ได้ในประเทศไทย
ครับ
อี ซี เอฟ ของเราเองเนี่ยเราค้าขายกับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน listed company
อ๋อ
ของต่างประเทศทั้งนั้น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรา อี ซี เอฟ ของเราเองก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ฉะนั้นเวลาเราไปเจรจาธุรกิจกับกลุ่มที่เป็น listed ด้วยกันเนี่ยความเชื่อมั่นของลูกค้าเนี่ยมีสูง
ครับ
เพราะทุกคนก็มองว่าเฮ้ย คุณอยู่ใน listed ผมก็อยู่ใน listed คุณก็ต้องใช้กฎหมายตัวเดียวกับผม
อืม
ฉะนั้นความโปร่งใสในการบริหารงานความเป็นมืออาชีพเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันมีมาก คือคือมันเป็นการสร้าง image ของบริษัทให้เป็นการที่ยอมรับมากขึ้นสำหรับลูกค้าต่างประเทศ
อืม
เพราะเขาไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้เลย
ครับ
กับบริษัทเรา แต่ถ้าเราอยู่ใน listed ในในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาสามารถ
คำถามจะหายไปหมด
หาไปเช็คเองเลยครับ
อืม
เขาเข้าไปเช็คเองได้เลย
ครับ
กลยุทธ์การทำธุรกิจของคุณอารักษ์คือ คุณภาพสินค้าต้องมาอันดับที่หนึ่งครับ จากนั้นก็มุ่งขยายช่องทางการขายที่หลากหลายมากขึ้น พร้อมกับสั่งทำเฟอร์นิเจอร์ขายทั้งในและก็ต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ของตัวเอง นี่แหละครับคือตัวอย่างของบริษัทที่สามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับไม้ยางพารา และสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างสม่ำเสมอครับ อย่างไรก็ดีครับ แม้ว่าไม้ยางพาราสร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยจำนวนมหาศาลในแต่ละปี แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าการทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ยางพาราใช้ประโยชน์จากต้นไม้เพียงแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งงานวิจัยโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค ได้ค้นพบแนวทางการใช้ประโยชน์จากไม้ยางพาราให้มากที่สุด โดยการผลิตแผ่นใยซีเมนต์จากไม้ ที่รวมคุณสมบัติพิเศษของไม้และซีเมนต์เข้าด้วยกันทำให้มีความแข็งแรงทนทานต่อสภาวะอากาศ ไม่เปื่อยยุ่ย ไม่โก่ง ไม่บวม ปลอดภัยจากแมลง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น ไม้เชิงชาย ไม้บัวพื้น ไม้ฝา ไม้บันไดเป็นต้น
สร้างมูลค่าเพิ่มได้จากเศษไม้เป็นแนวคิดที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ พัฒนาการของตลาดเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพาราดูแล้วก็คล้ายๆกับหลายธุรกิจ เช่น ธุรกิจสิ่งทอ เครื่องหนัง และก็สื่อสิ่งพิมพ์ครับ ที่เริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัว แล้วก็เริ่มเป็นผู้รับจ้างผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ดังของโลก ซึ่งเน้นไปที่ปริมาณและการลดต้นทุนเป็นหลัก นี่คือจุดที่แตกต่างจากผู้ประกอบการในประเทศพัฒนาแล้ว ที่เน้นการสร้างแบรนด์ เพิ่มทักษะความชำนาญในการออกแบบดีไซน์ ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคน แทนที่จะมุ่งเน้นแต่การผลิตแต่เพียงอย่างเดียว และเมื่อใดที่ประเทศอื่นมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า ในขณะที่คุณภาพไม่แตกต่างกันมากนัก เจ้าของสินค้าแบรนด์ดังก็พร้อมที่จะย้ายฐานการผลิตไป นั่นก็หมายความว่าแนวทางการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เกิดกระบวนการเพิ่มมูลค่าและการสร้างแบรนด์ให้กับสินค้านั่นเองครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการสนับสนุนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ที่ได้ริเริ่มสร้างแนวคิดของความเป็นคลัสเตอร์ เพื่อให้เกื้อกูลกันในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรม และเมื่อประสานความร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่เป็นแหล่งระดมเงินทุนให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี และเพิ่มความไว้วางใจ ความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุน จึงเป็นแนวทางในการผลักดันให้เจ้าของธุรกิจไทย ก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำบนเวทีโลกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเส้นผมบังภูเขาตลอด สิบสี่ ตอนที่ผ่านมา จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ ผมพร้อมกับทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ